อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีกับสวนชายคาบ้านครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ผมจะมา พากันทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย ถ้าใครได้ติดตามในเพจหรือว่าใน Channel YouTube Green Zone นะครับ ตั้งแต่ผมทำ ต้นไม้มานะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์อยู่ สอง ตัวเป็นหลักก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งเคยทำคลิปนะครับ ให้ดู วิธีการทำก่อนหน้านี้ไปแล้วลองย้อนไปดูนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ ได้ จังหวะดีนะครับ ก็มาทำเจ้าจุลินทรีย์หน่อกล้วย นะครับ เก็บไว้เอาไว้ใช้อีก เพราะว่าตลอดระยะเวลาการทำต้นไม้มันก็จะใช้เรื่อยๆนะครับสำหรับจุลินทรีย์หน่อกล้วยมันดียังไง จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไป จำชื่อมันแล้วกัน เอาเป็นว่ามันเป็นจุลินทรีย์ที่มี ความสามารถในการย่อยสลายได้สูงนะครับ ทางการเกษตรเราเอามาใช้กันเนี่ยนะครับ ทางการเกษตรเราเอามาใช้กันก็จะเป็นเรื่องของการหนึ่งคือ ผสมลงไปในวัสดุปลูกนะครับ มันจะช่วยไปปรับโครงสร้างย่อยสลายพวก อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ให้ปลดปล่อยธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชออกมาใช้อย่างช้าๆนะครับ ย่อยสลายทำให้ดินโป่งพวกนี้นะครับ แล้วก็ปรับโครงสร้างของดินนะครับ ให้ดินมีความโป่งมีความร่วนซุยนะครับ แล้วก็ อีก สองอย่างนะครับก็ก็คือการเอาราดรดลงดินตอนหลังนะครับ ก็ช่วยนะครับทำให้พวกฆ่าเชื้อราอะไรต่างๆได้ แล้วก็พวกเชื้อราที่เป็นโรคพืชนะนะไม่ใช่เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ สามารถใช้ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่น ราดรดฉีดพ่นบริเวณใบนะครับ เพื่อให้ทำการ พวกล้างพวก เชื้อรานะครับโรคพืชที่มัน ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับพืชอะนะครับ โดยเฉพาะหลังฝนตกนะฝนตกเนี่ยที่ผมใช้ก็คือหลังฝนตกผมจะใช้เจ้าจุลินทรีย์หน่อกล้วยผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นล้างใบล้างน้ำฝนออกนะครับฝนเนี่ยดีนะครับฝนเนี่ยดีมีไนโตรเจนสูง แต่ว่าพอ อ่าถ้ามันตกแล้วมันโดนใบ ของพืชของเราเนี่ยมันมีอัตราเสี่ยงในการที่ฝนเนี่ยจะนำพาพวก เชื้อโรคนะครับนำพาพวกเชื้อราต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกรา พวกตากบ นะครับ พวกรา สนิมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันมากับฝนทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นการป้องกันที่ดีก็คือการล้างใบนะครับ โดยทั่วไปถ้าเอาง่ายๆ โดยทั่วไปตามสวนผักอะไรต่างๆ เขาจะใช้การรดน้ำแล้วก็ให้โดนใบ คือใช้น้ำเปล่าล้างได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเพิ่มด้วย ก็ใช้พวกจุลินทรีย์ โดยเฉพาะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยในการผสมน้ำแล้วก็ทำการพ่นฉีดใบนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ป้องกันได้ดีเลยล่ะ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือใช้หมักแกบนะครับ แกบเก่า หมักแกบให้เก่านะครับ หมักแกบใหม่ให้เป็นแกบเก่า แล้วก็ใช้หมักพวกปุ๋ยคอกให้พร้อมใช้งานนะครับ เร่งปฏิกิริยาให้พร้อมใช้งาน นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกอะครับว่าแกบ มันดีนะครับ แต่ถ้าเอาแกบดิบๆใหม่ๆ สีเหลืองๆส้มๆมาใช้เลย อันนั้นไม่ดี ยังไงก็ไม่ดี ผมยืนยันยังไงก็ไม่ดีนะครับ แล้วคุณผสมนะครับ ถ้า พี่ๆผสมลงไปในวัสดุปลูก ใช้เวลานานมากกว่ามันจะกลายเป็นแกบเก่ากว่ามันจะดำอะนะครับ ถ้าเราทำการหมักด้วยจุลินทรีย์ไว้ก่อนนะครับ มันจะกลายเป็นสีเข้มๆก่อนนะครับ อันนั้นคือดีมากนะครับ ดีมาก แล้วก็ใช้ผสมในปุ๋ย ปุ๋ยหมัก อย่างผมใช้ปุ๋ยคอกใช่ไหม ใช้ขี้วัวหมัก นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยหมัก แล้วก็ลดลงไป นะครับ ลดลงไปเพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยไปทำการย่อยสลายโครงสร้างนะครับ ของพวกอินทรีย์วัตถุของขี้วัวนะครับ ให้ ขี้วัว มันปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา แล้วพืชก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะครับ หลักๆก็ประโยชน์มันสารพัดมากนะครับ ทางการเกษตร ทางอุตสาหกรรม ทางบ้านเรือนครัวเรือนก็ใช้จำกำจัดพวก จุลินทรีย์พวกกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดนะครับ คราวนี้ หลังจากนี้เดี๋ยวมาพาทำกันก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ผมใช้นะครับ ไม่เยอะมันทำง่ายนะครับ หนึ่งก็มีหลักๆเลยคือกากน้ำตาล อันนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ จะเป็นตัวอาหารของจุลินทรีย์ก็คือกากน้ำตาล อันนี้ผมไปซื้อมาจาก Global House จำราคาไม่ได้ละ ไม่กี่ไม่กี่บาทหรอกนะครับ ต่อมาคือหน่อกล้วยที่เราไปตัดมา หน่อกล้วยที่จะตัดที่ใช้นะครับ ให้เป็น หน่อกล้วยที่มีลักษณะเป็นใบ ใบใบดาบแบบเนี้ยนะครับ หน่อกล้วยใบดาบใบยังแหลมๆอยู่นะครับ ยิ่งยิ่งเป็นใบแหลมๆเลยยิ่งดีนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ทั้งต้นกล้วยนะโคนกล้วยกาบกล้วยใบกล้วยนะครับ ไม่ต้องทิ้งดินไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างน้ำนะ นะครับ ลักษณะการขุดเอามาก็ขุดตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ขุดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ผมขุดมาได้เท่านี้แต่ก็โอเคละนะครับ แต่ก็โอเคแล้วให้มันติดรากมานะครับ สลัดสลัดดินออกไม่ต้องล้างน้ำนะ ใช้ได้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยใบเบยตัด นะครับ อาจจะลิดใบพวกใบใหญ่ๆนี่ทิ้งได้นะครับ ใบเล็กๆไม่ต้องนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สับซอยย่อยเป็นชิ้นเล็กๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็อัตราส่วนที่จะใช้นะครับ อ่าแล้วก็มีถังสำหรับหมักนะครับ อันนี้ถังน่าจะประมาณสัก ยี่สิบลิตรได้มั้ง นะครับ ถังมันกี่ลิตรเนี่ย สามสิบลิตร ถังนี้สามสิบลิตรนะครับ หาซื้อได้ตามร้านพลาสติกทั่วไป ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำการสับหน่อกล้วย หั่นหน่อกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากหั่นหน่อกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูวิธีการ ผสมวิธีการทำวิธีการหมักกันต่อนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ขอเวลาหั่นต้นกล้วยสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็หั่นไปเรื่อยๆเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ ก็ อย่างขนาดที่ประมาณที่ผมหั่นเนี่ย มันก็ กำลังโอเคอยู่นะครับ ถ้าใครมีเครื่องสับเครื่องปั่นอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ หั่นไป ได้ทั้งต้นนะครับ ได้ทั้งต้น ถามว่า ถามว่าถ้าแล้วไม่ใช้หน่อกล้วย ใช้ต้นกล้วยทำได้ไหม ก็ตอบว่าถ้าใช้ต้นกล้วยทำ มันก็จะเป็นจุลินทรีย์ต้นกล้วย ไม่ใช่ ตอบว่า เอ่อ มันได้แล้วกัน แต่ว่าจริงๆแล้วในตัวจุลินทรีย์นะครับ จะมีเยอะที่สุดก็คือเจ้าหน่อกล้วยนะครับ ที่มีลักษณะเป็นใบใบดาบใบแหลมๆอะนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีหรือมีไม่พอนะครับ มีไม่เยอะพอก็ใช้ใช้ต้นกล้วย เป็นต้นกล้วยที่เพิ่งตัด ตัด ตัดปลีอ่ะนะครับ เป็นต้นกล้วยที่เพิ่งตัดปลีอ่ะ ก็จะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ใช้หน่อกล้วยแหละดีสุดนะครับ จริงๆหาไม่ยากหรอกกล้วยนะครับ มีทุกที่แหละ นะครับ หน่อกล้วย ต่อไปนะครับ ได้ ได้ไอ้เจ้า ต้นกล้วย หน่อกล้วย หั่นเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมชั่งกิโลคร่าวๆก่อน นะครับ ว่ามันหนักเท่าไหร่ คืออัตราการส่วนผสมของสองอย่างเนี้ยนะครับ สองอย่างเนี้ย หน่อกล้วย หน่อกล้วยกับกากน้ำตาลผสมกันเนี่ย ใช้หน่อกล้วยสามส่วน กากน้ำตาลหนึ่งส่วน จริงๆแล้วใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบางสูตรก็จะก็จะใช้นมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวขวดเล็กอะใส่เข้าไปขวดหนึ่ง พวกนมเปรี้ยวบีทาเก้นยาคูอะไรพวกนี้ใส่ไปขวดหนึ่งก็ได้นะครับ ในอัตราสาม กล้วยเนี่ย สามส่วนนะครับ หยวกกล้วยสามส่วนนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลหนึ่งส่วน แล้วก็ใช้พวกถ้าใช้พวกยาคูก็ใช้ยาคูหนึ่งขวดนะครับ ยาคูหรือพวกนมเปรี้ยวบีทาเก้น อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสนะพวกนั้นนะครับ ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมใช้แค่สองอย่าง นะครับ ผมเคยทำ มาแบบนี้ ผมก็ใช้แค่สองอย่างนี้พอนะกากน้ำตาลซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปก็ได้หรือ นะครับ ใครมีพวกเอ่ออย่างผมอย่าง Global House ผมไปเดิน Global House เจอผมก็เลยซื้อติดมานะครับ หรือว่าตามร้าน วัสดุเกษตรทั่วไปก็มีขายนะ ก็มีขายครับ เดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักแป๊บหนึ่งนิดนึงนะครับ ว่ามันหนักได้ประมาณเท่าไหร่ ตั้งมาทั้งกระมัง ประมาณเจ็ดโลนะครับ ก็ ใช้กากน้ำตาลประมาณ เจ็ดโลครึ่ง ใช้ใช้กากน้ำตาลก็ประมาณ สอง มันสามต่อหนึ่งใช่ไหม เพราะนั้นก็ต้องใช้กากน้ำตาลประมาณสองกิโล ตีให้สัก เอาสักสองกิโลครึ่งแล้วกันนะครับ วิธีการของผมก็คือ ไม่ต้องเป๊ะๆขนาดนั้น ชั่งกากน้ำตาลก่อนเลย กากน้ำตาลถังนี้หนักแปดกิโลครึ่ง เพราะนั้นผมต้องเทกากน้ำตาลใส่ลงไป ให้มันเหลือ ใช้กากน้ำตาลสักสองกิโล สองกิโลครึ่ง อ่า สองกิโลครึ่ง แปดโล แปดลบสองจุดห้าเหลือห้าจุดห้าหกเจ็ดแปด เหลือห้าจุดห้าโล เทกากน้ำตาลลงไป ให้ให้ในถังเหลือสักห้าโลครึ่ง หรือเหลือสักห้าโล เทใส่ไปเลย ถามว่าทำไมต้องใส่ถุงมือ ตอนแรก ตอนแรกก็ จะไม่ใส่ แต่คิดไปคิดมาใส่ไปเถอะ เพราะว่ากล้วยมันมียางนะ มือมันจะดำครับ เล็บจะดำ ใส่ถุงมือไปเถอะ เหลือเท่าไหร่ เหลือหกโล อีกโลนึง อัตราส่วนมันก็จะกำลังแบบพอดีพอดี เอา ได้อีก ใส่ไป ให้มันเหลือสักห้าโลกว่าๆโอเคได้แล้ว เหลือห้าโล กว่าๆ ห้าจุดหนึ่งกิโล ที่เหลือ เคล้าให้เข้ากัน นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเคล้าให้มันเข้ากัน ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก นะครับ เนี่ยนะ นะครับ เคล้าให้เข้ากันก่อน เคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็ เนี่ยแค่นี้เลยนะ แล้วก็เอาน้ำ ผสมลงไป นะครับ น้ำอัตราส่วนน้ำที่ใช้เนี่ยนะครับ ถ้าต้องการที่ให้มันเป็นหัวเชื้อในการขยายเชื้อต่อได้เนี่ย ก็ เสื้อเปื้อนแต่ไม่เป็นไร กากน้ำตาลซักออกนะครับ ล้างออกได้ โอเค เราก็จะได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาน้ำผสมลงไปพอแบบ พอให้มันเหลวๆนะครับ ให้มันเหลวๆ ไม่มีอัตราส่วน ผมไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอน นะครับ เอาง่ายเข้าว่า ถังที่เตรียมไว้ ถัง สามสิบ ลิตร ที่เตรียมไว้ ก็ เอามันใส่ลงไป แบบนี้ ตอนนี้น้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำจากหยวกกล้วยทั้งนั้นนะ น้ำจากหน่อกล้วยทั้งนั้นนะครับ นี่แบบนี้ใส่ลงไป ชึบ อ่าลงไป แล้วก็ ที่เหลือ น้ำล้างซะหน่อย เสียดายมัน นะครับเสียดายมัน นี่กระมังไซส์นี้เนี่ย สามารถใช้ปลูก colocasia ได้นะครับ เออ ว่าแล้วเดี๋ยวผมเอา กระมังลูกนี้ปลูก บอนนาญี่ปุ่นดีกว่า Yellow Splash พอดีมีเอ่อ Yellow Splash มาได้มานะครับ ก็เดี๋ยวเอามาขยาย เอามาปลูกเพื่อความสวยงามกันต่อ ได้มาแบบนี้แล้ว นะครับ ได้มาแบบนี้แล้ว ยังไม่พอ จริงๆแล้วแบบนี้ได้แล้วนะ แบบนี้ได้แล้ว ใส่น้ำเข้าไป ไหนหนึ่ง อ่า ใส่น้ำลงไป ล้างพื้นหน่อยเพื่อความสะอาด สำหรับทำเกษตรนะ ผมว่านะ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ควรทำครับ ควรทำเป็นครับ โคตรดีเลยผมขอบอกนะครับ ใช้ได้หลากหลาย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย เพราะมันมีแต่น้ำตาลทราย เออไม่ใช่ น้ำตาล กากน้ำตาลนะครับ มีแต่กากน้ำตาล เติมน้ำเข้าไปให้มันพอแบบ เหลวๆหน่อยเหลวๆหน่อย อ่าประมาณนี้ นะครับ ใส่ยางรอแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ หน่อกล้วย หน่อกล้วยสับ น้ำหนักประมาณเจ็ดโลครึ่ง กากน้ำตาลประมาณสองโลครึ่งเกือบเกือบสามโลใส่เขาให้เข้ากันนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับให้พอเหลวแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวต่อมานะครับ อย่างที่ผมบอก คือเดิมมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วเราทำแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาหมั่นคนเปิดคนนะครับปิดเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ควรใช้นะครับให้ใช้ถังสีดำแบบนี้เท่านั้นถังทึบแสงเท่านั้นนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันเติบโตได้ดีในลักษณะของการ ทึบแสงนะครับเอาวางไว้ในร่ม นะครับเอาวางไว้ในร่มแล้วก็ในแต่ละวันนะครับให้มาทำการคน คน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 ให้เข้ากันนะครับคนคนให้เข้ากัน พลิกกลับพลิกกลับนะครับใช้ไม้ใช้อะไรคนก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็มันจะได้ลักษณะ มันจะได้ลักษณะแบบนี้อันนี้คือถังที่ผมทำไว้แล้ว แต่อันนี้ ผมคนไปแล้ว อ่ะ ถังไซส์เดียวกันสามสิบลิตรผมคนไปแล้วนะครับ มันน้ำมันจะดำๆเข้มๆแบบเนี้ย อันนี้ผมคนไปแล้วจริงๆแล้วมันจะมีฮิวมัสเป็นไขด้านหน้าด้านหน้าผิวสีขาวๆซึ่งเป็น อ่าเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือน ของเสียที่เจ้าจุลินทรีย์มันทำทำ ทำงานนะครับมันกินพวกไอ้พวกกล้วยพวกหน่อกล้วยเนี่ยแล้วมันก็คายทิ้งออกมามันก็จะเป็นไขด้านหน้าสีขาวถ้ามีไขแสดงว่าโอเคละจุลินทรีย์ทำงานได้ดีแล้วนะครับ ถังนี้ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันเท่านั้นเองนะครับ วิธีการให้มันเร็วก็คือนะครับ ก็คือแบ่ง แบ่งจุลินทรีย์ แบ่งจุลินทรีย์ที่ เดินอยู่แล้ว แบ่งมามั่ง เอามาเติมให้ อ่า เอามาเติมให้แบบนี้ นะครับแจ๋วเลยอย่างเงี้ยแจ๋วเลย นี่แบบนี้ แล้วเราก็ เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหมักไปอีกสักระยะหนึ่งจริงๆก็ตักมาใช้แล้วล่ะนะครับ อันนี้ของใหม่ ผมก็จะเอาไปทำการหมักนะครับ คนให้เข้ากันก่อนเมื่อกี้เพิ่งใส่จุลินทรีย์ลงไป หอมกากน้ำตาล ครับ เอาไปหมักดินหมักใบก้ามปูหมัก พืชเนี่ย ร่วนแบบโอ้โหโครงสร้างแบบ เปื่อยยุ่ยไม้อะไรเปื่อยเปื่อยหมดนะครับใบผงใบไผ่เปื่อยเพราะว่ามันมันโครงสร้างมันมันกัดมันทำลาย ย่อยจุลินทรีย์ตัวนี้ย่อยโครงสร้าง อินทรีย์วัตถุได้ดีมากนะครับปุ๋ยคงปุ๋ยคอกผมใช้หมักปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับปุ๋ยคอกร่วน ไม้โตงาม นะครับดีมาก อ่าโอเค นะครับไปลองทำกันดูนะครับไปลองทำกันดูใครสะดวกนะครับใครสะดวกทำก็ลองทำกันดูนะครับประหยัดนะครับประหยัดสนุกด้วยนะครับทำวันหยุดเนี่ย นะครับทำวันหยุดเอาไว้ใช้กันนะครับเอาไว้ใช้กัน มาหมั่นคนทุกวันนะครับมาหมั่นกับคนทุกวันเปิดฝานะครับแล้วก็คนแล้วก็ปิดฝาแล้วก็หาอะไรทับฝาให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้พวก เอ่อพวกแมลงวันน่ะมันจะเดี๋ยวมันลงไปตอมนะถ้าแมลงวันลงไปตอมอ่ะโอกาสที่มันจะเกิดเป็นหนอนแมลงวันขึ้นก็มีสูงนะเพราะว่ามันเป็นของแบบหมักนะครับ นี่ปิดฝาไว้แบบนี้จบ ขั้นตอนการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้ใช้นะครับผ่านไปสิบห้าวันยี่สิบวันถ้าคือถ้าคิวฮิวมัสอ่ะที่มันเป็นไข่ๆขึ้นบนผิวหน้าก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับสามารถนำไปใช้ราดลดลงดินผมราดลดลงดินเนี่ยผสมน้ำราดลดลงดินเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งแหละ นะครับ ที่ผมใส่เติมไปที่หลังบางคนบางคนปลูกต้นไม้แล้ว ปล่อยให้มันโตอย่างเดียวนะครับรอโตอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้เติมเสริมเพิ่มอะไร เราควรจะเติมนะพวกจุลินทรีย์พวกปุ๋ยที่เรามีนะครับที่ไม่ใช่พวก ออสโมโคสหรือที่ไม่ใช่ อะไรอ่ะพวกอ่าเทอร์โมนะครับเทอร์โมโคสอะไรพวกนี้แล้วแต่สูตรแล้วแต่แล้วแต่คนนะนะแล้วแต่แล้วแต่สูตรกันนะนะนะครับแต่หลักๆผมก็จะมีออสโมโคสที่ใส่สักประมาณสามเดือนครั้งอ่ะใส่ครั้งแรกแล้วก็อีกสามเดือนค่อยมาใส่ใหม่ นะครับเพราะออสโมโคสมันเป็นปุ๋ยละลายช้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เติมลงไปก็จะเป็นพวกน้ำหมัก น้ำหมักขี้วัวนะครับน้ำหมักขี้วัวผสมน้ำแล้วก็ลดราดลดลงไปเป็นปุ๋ย อาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งทำไว้เยอะนะครับก็จะเติมลงไปทุกๆอาทิตย์ นะครับเพราะว่ามันจะไปช่วย ฆ่าเชื้อ ราบางชนิดนะที่ทำให้เป็นแบบพวกบ่อเกิดของพวกโรครากเน่าเง่าเน่าพวกนี้นะ นะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาไม่เคยขาด เชื้อราไตรโคเดอร์มาไม่เคยขาดแล้วก็ บิวเวอเรียเมทาไลเซียมอีกตัวหนึ่งนะครับตัว แบคทีเรียชั้นดีอีกตัวหนึ่งที่ไม่เคยขาด นะครับ ส่วนนะครับตัวอื่นๆถามว่าได้ใช้ไหมก็มีใช้นะครับ Stargle G ก็ใช้ นะครับ ถ้าแบบแมลงแรกๆเยอะๆนะครับ Stargle G ใช้รองก้นหลุมแล้วก็ใช้โรยผิวหน้าดินครั้งเดียวใช้ครั้งเดียว Stargle G ใช้ไม่เยอะ นะครับใช้ไม่บ่อยไม่ใช่ใช้ไม่เยอะใช้ไม่บ่อยใช้ครั้งเดียวในการปรุงวัสดุปลูกนะครับป้องกันพวกมดพวก ปลวกบางทีมันชอบมาอยู่ แล้วก็ อินอ่าอนินทรีย์อีกตัวหนึ่งสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่อยากที่เตรียมไว้ใช้ถ้าหากเจอออทูสนะครับออทูสพวกตัวช่วยกำจัดไรแดงทั้งหลายอันนี้อันตรายนะครับไรแดง ไรแดงถ้าเจอนะครับถ้าเจอตัดใบทิ้งได้ก็ตัดนะถ้าใบเสียแล้วตัดใบทิ้งไปเถอะเพราะใบมันไม่ดีขึ้นมาหรอกยิ่ง colocasia เดี๋ยวใบใหม่ก็เกิด แล้วก็ใช้ออทูสผสมพวกสารจับใบแล้วแต่เยอะแยะหลายยี่ห้อนะครับเอามาราดรดกัน น้ำส้มควันไม้ใช้ได้ใช้ดีด้วยผมก็ใช้นะครับกันมดได้ นะครับกันแมลงอื่นได้แน่นอนนะครับแต่ให้ผสมแบบเจือจางนะบางคนผสมผิดส่วนเอามาลดมันเป็นกรดน้ำส้มควันไม้เป็นกรดเอามาลด colocasia เนี่ยใบยุบใบพังหมดเลยใบเหลืองใบพังหมดเลยนะครับก็ ดีนะครับทุกอย่างดีแต่ถ้ามากไป มันก็ไม่ดีนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยใช้กัน นะครับประหยัดดีดีมากๆด้วยนะครับทำให้ดินนั้นมีโครงสร้างที่ร่วนซุยโปร่ง นะครับทำให้พืชหากินได้ดีนะครับป้องกันรากเน่าเง่าเน่านะครับเชื้อราในบางตัวได้ดีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับความรู้อื่นๆนะครับก็จะมาเสริมเพิ่มเติมให้นะครับเอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันนะครับทั้งใน เพจ Green Zone แล้วก็ Channel YouTube ชื่อ Green Zone เหมือนกันนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับลองติดตามกันดู เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับเอาไปปรับใช้ให้พี่ๆไปปรับใช้กันดูปลูกต้นไม้ใช้ได้กับหลายๆสายพันธุ์ปลูกพืชผักสวนครัวได้หมดนะครับหลักการเดียวกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย